สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ ทักทายครับช่องต้าวลูกตาลค่ะ
ทำอะไร
ตอนเช้ามื้อนี้ อากาศดีค่ะสดชื่นค่ะพี่น้อง
ไปตายนะ ไปที่
ลูกตาลโทรศัพท์หาผู้ใด
ไปโอ้ย เอาเร็ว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 
เบิ่งลูกตาลโทรศัพท์หาผู้ใดพี่น้องจ๋า <laughs> เล็ดไปเป็นหวัดเพิ่นมื้อเนี่ย
ไปช่วยหน่อย
ไหนคะ ลูกตาลจ๋า สวัสดีค่ะ
ยี่
สวัสดีค่ะทำไงคะ
กี่กี่ก้า
ลูกตาลบ่สบายค่ะพี่น้อง เป็นหวัด ขี้มูกไหลเลียมๆอยู่พ่อพี่น้องเอ้ย สืบขี้มูกกิดๆอยู่
ยุงก็แห้งยุงกัดเว้ย
ยุงกัดไปนอนที่เปไปลูกไปนอนที่เปเด้อ เดี๋ยวแม่เอายาให้กิน
ยา
กิน กินข้าว
ยาที่มันเป็นสีชมพูใช่ไหม
ใช่ เดี๋ยวกินข้าวแล้วเดี๋ยวจะได้กินยานะ
หนูหนูหนูไม่กินยาเม็ดหนูกินยาน้ำเพราะว่าหนูกินดียาน้ำอ่ะ
อ๋อ หนูโตเป็นสาวแล้วแหม หนูจะกินยาน้ำยังไงอ่ะ หนูต้องกินยาเม็ดสิ
อืม ยาน้ำมันก็ทำให้หายเหมือนกันนั่นแหละ
อืม นั่นก็พี่น้องเบิ่งตาแดงยิ้มฮีอยู่พี่น้อง เป็นหวัด ขี้มูกกับเพราะขี้มูก
แม่ทอดทอดน้ำนั้นให้กินหน่อย
เท่าไหน
กุนเชียง
กุนเชียงหมดลูก พี่เต้ยถ้ามีกุนเชียงซื้อกุนเชียงมาให้น้องด้วยเด้อ บ้านยายมุนเด้อ ไป ให้พี่เต้ยไปซื้อกับข้าวให้น้องค่ะอ่าลูก
อยากไปด้วยอ่ะ
เพราะว่าพี่เต้ยจะได้ไปโรงเรียนแต่ลูกตาลจะได้หยุดเพราะว่าไม่สบายเดี๋ยวจะลาคุณครูค่ะ เป็นหวัดแห้งพี่น้องเอ้ย อากาศยามมื้อเว็นมันร้อนเนาะ บัดนี้อั่นพอร้อนปุ๊บเขาไปเข้าห้องนอนบัดนี้พี่น้องจ๋า นี่แหละ อากาศยามมื้อเช้ามื้อนี้พี่น้อง
น้ำโค้ก ให้เจ้าชื่อน้ำเปล่าเย็นมาให้ได้บ่ ได้บ่แม่
จะได้กินยา หนูกินน้ำเย็นไม่ได้ลูก เพราะหนูไม่สบาย หนูต้องกินน้ำเปล่าธรรมดา น้ำเย็นห้ามค่ะ
ไม่งั้นมันจะเป็นหวัดแรงกว่าเดิม
ใช่ อากาศมื้อนี้สดชื่นอยู่ค่ะพี่น้อง แต่บ่ บ่ ฝน ฝนคือสิแล้งไปโดนอยู่ดอกจ้ะ เบิ่งท้องฟ้าพี่น้อง ท้องฟ้าเป็นอั่นแบบนี้แล้วคือสิบ่ตกดอกเตยว่า เอาค่ะ เอาบรรยากาศยามมื้อเช้ามาฝากพี่น้องจ๋ากับ
หนูจะกินน้ำเย็น
ข่าวข่าวของลูกตาล ลูกตาลไม่สบายพี่น้อง วันนี้จะไม่ไปโรงเรียนแล้ว ไม่สบายเพราะว่าขี้มูก เมื่อคืนนี้นอนบ่ยอมห่มผ้าพี่น้อง เปิดพัดลม
หมดแอร์
ไหนแม่ดูทีพี่น้องจ๋า
เลือดติดตรงมือตรงนี้ อุ้ย แม่เห็นเลือดไหมตรงเนี้ย
เสียงอีหยังล่ะ
เสียงพี่มิว
พี่มิวหรือทองมี จ้ะพี่น้อง
ปิกนิกอีก
อันนี้จะไปปิกนิกอีกเหรอ
ลำด้วย
แล้วตอนเย็นนู่นเหรอลูกตอนนี้มันไปไม่ได้ดอกเดี๋ยวแดดร้อน
ตอนเที่ยงคุณ
อือหือ ตอนเที่ยงไม่ได้ต้องเป็นตอนเย็น ตอนเย็นๆเหมือนทุกวันนะลูก
จะลำบ่อย
ไปแล้วค่ะ
หนูปั่นจักรยานเล่นนะ
น้องเต้ยไปซื้อกับข้าวให้น้องแล้วก็ซื้อปิ้งหมูให้น้องแล้วพี่น้อง
ส่วนหนูก็ขี่จักรยานเล่น
อืม อ่ะปั่นจักรยานเล่นแล้วพี่น้องกำลังจะไปแต่ว่าลูกตาลบ่ให้ไปเป็นหวัด แต่เขาก็อยากปั่นเนาะพี่น้องให้เหงื่อมันออก ก็สิออกบ่เลยนะเดี๋ยวจะได้หายาให้กินละค่ะใครแน่ที่เขาเป็นหวัดแล้วเขาบ่นอนซมจ้ะเพิ่นพูดน่ะถ้าบ่หนักอีหลีจะบ่นอนซมเด้อจ้ะน้องลูกตาล จะเหมือนกันกับพี่มอดจ้ะเหมือนพ่อถ้าบ่หนักอีหลีจะบ่นอนซมเลยพ่อเพิ่นคือกันพี่มอดคือกันจ้ะหลายนั่นคนนั้นยิ่งกินยายากด้วยบ่ค่อยยอมบ่ค่อยอยากกินยาเลยค่ะบ่ยอมกินยาพ่อเขาน่ะไปโรงเรียนได้อยู่หรอกมั้งก็เห็นปั่นจักรยานเล่นอยู่เนาะ
นี่
ไปโรงเรียนเนาะเดี๋ยวแม่ไปส่งเนาะจ้ะปิดปากด้วยลูกปิดจมูกปิดปากด้วยเวลาจามนะคะเป็นหวัดแห้งนะพี่น้องวันนี้เล่นดีๆเยอะตื่นเช้ามาผลแต่ว่าปานใดยังอารมณ์ดีอยู่จ้ะพี่น้องค่ะเจ้าของเป็นหวัดถ้าบ่หนักอีหลีเพิ่นผู้นี้บ่นอนบ่นอนเด้อพี่น้องเอ้ยบ่นอนเลยแหละลูกตาลลูกตาลจะเหมือนพ่อไม่สบายก็คือยังถ้าไม่หนักจริงๆจะบ่ยอมนอนบ่ยอมพักผ่อนอันนี้คือกันค่ะปั่นจักรยานเล่นเซ้ยขนาดรู้ว่าเจ้าของบ่สบายพี่น้องหนูกินน้ำอุ่นนะวันนี้ห้ามกินน้ำเย็นด้วยลูกผ้าเช็ดมูกหนูอยู่ในกล่องในลังไปเอามาเร็วอย่าใช้เสื้อไปเอาผ้าลูกอยู่ในกล่องเสื้อผ้าหนูผ้าเช็ดมูกอีหลาอยู่ในกล่องนะลูกไปเอาไปเร็วจอดจักรยานแน่ โอ้ยฮักก็สิเอาเข้าไปนอนนำพุ่นติ บอกจอดจักรยานบ่พี่น้องฮักพุ่นนะ โอ้ อากาศดีค่ะ สดชื่นเบิ่งช่วงเที่ยงมันจะร้อนบ่พี่น้องเนาะ แต่ว่าตัวดูเบิ่งท้องฟ้า อ่า นั่นแหละลูก ผ้าแม่ซักไว้ให้เรียบร้อยแล้ว โอ้โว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 ้ดึงเอาเสื้อพ่อตอนทำไม เอาทำดีๆที่น่ะเสื้อจะตกแล้วค่ะ ถอดจักรยานก่อน จ้า จอดจักรยานก่อนลูก อากาศสดชื่น เป็นหวัดแฮงพี่น้อง อืมแต่แม่เบิ่งคำหัวดูหัวร้อนบ่ หัวบ่ร้อน แต่ว่าเป็นหวัดซื่อๆดอกบ่เป็นหยังดอก เดี๋ยวก็ดีขึ้น
หัวหวนนิดนึง
หัวร้อนนิดนึง
ตะดะ
อืมเนาะเป็นหวัดแฮง ไปนอนเล่นอยู่เปลไปเดี๋ยวแม่จะได้เอายาให้กินเด้อ
เมื่อไหร่แม่จะเอาน้ำมนต์ใช้เนี่ย
เออเดี๋ยวใช้อยู่ เดี๋ยวใช้เอาไปผสมในห้องน้ำ ในอาบน้ำ
แต่มีคนอาบเยอะก็คือพี่เต้ย
อืม ก็ใส่นิดเดียวไม่ได้ใส่เยอะลูก ใส่น้อยเดียว
ฉันน้อยเดียวที่เหลือก็เก็บไว้เผื่อใช้อีก
อืม จ้ะ
บัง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 หน้าหน้าหน้าอุ้ย
อืม อือฮึ จ้ะพี่น้องจ้าสำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนค่ะ
สวัสดีจ้า
พบพ้อ พบพ้อกันคลิปใหม่ค่ะ เดี๋ยว
อย่าลืมกดติดตามต้าวลูกตาล อย่าลืมสั่งส้มหมูส้มเนื้อต้าวลูกตาลด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขนาดเป็นหวัดยังสั่งของ <laughs> ยังขายของอยู่พี่น้องจ๋า พบพ้อกันคลิปใหม่จ้า
ก็ขายของช่วยแม่
อ่า สวัสดีจ้า